Is nice. Okay. Sunny. Yes. Huh? Cloudy and snowy and
โรงเรียนบ้านสุขสำราญ โรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา ภายใต้การบริหารงานโดย ผู้อำนวยการโรงเรียนจิรันธยารัตน์ มงคลธนารัตน์ ได้ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมวัย ได้เล็งเห็นถึงการสร้างทักษะทางด้านภาษาให้กับนักเรียน โดยเน้นในเรื่องของทักษะการสื่อสาร การสร้างเจตคติที่ดีให้กับนักเรียน เพื่อเพิ่มความกล้าแสดงออกและมั่นใจในการพูดภาษาอังกฤษ โดยโรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากโครงการของชาวต่างชาติ ที่ส่งเสริมการฝึกทักษะการฟังและพูดภาษาอังกฤษของเด็กไทย